อำนาจของการข่มขู่ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่คำพูดเสียงดังหรือท่าทีที่รุนแรงแต่คือความนิ่งสงบที่เต็มไปด้วยความมั่นใจจนทำให้คนรอบข้างเริ่มไม่แน่ใจในตัวเอง สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา GIT Channel เช้าเช้าหรือก่อนนอนอย่างนี้แบ่งเวลาสัก 5 นาทีเพื่อฟังเนื้อหาสาระดีๆจากหนังสือดีๆเพื่อพัฒนาตัวเอง วันนี้เราจะมาสรุปเนื้อหาหนังสือสั้นๆในเวลา 5 นาที ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจเคยเข้าใจว่าการข่มขู่บางครั้งก็ส่งผลในทางที่ดีถูกต้องไหมครับแต่ในทฤษฎีนี้มีข้อมูลบางอย่างอธิบายเพื่อสร้างความเข้าใจใหม่ จิตวิทยาของการข่มขู่ กลวิธีการข่มขู่หากห่างไกลจากความสมเหตุสมผลมากเกินไปจะไม่ก่อเกิดประสิทธิผล การใช้วิธีการข่มขู่บังคับเด็กที่ไม่เชื่อฟังให้ยอมเชื่อฟังหรือการใช้การข่มขู่มาเป็นวิธีการต่อรองในโลกแห่งการแข่งขันของผู้ประกอบการและวิสาหกิจล้วนมีประสิทธิผลเป็นอย่างยิ่งนี่เป็นเรื่องจริงที่มิอาจปฏิเสธ กล่าวอีกอย่างคือการใช้ความรู้สึกสะพรึงกลัวมากล่าวสยบผู้อื่น เป็นความจริงที่สามารถสำแดงประสิทธิผลบางอย่างแต่ทว่าระดับความน่าสะพรึงกลัวกับประสิทธิผลนั้นมีความเกี่ยวโยงกันอยู่หากจะกล่าวว่ายิ่งรู้สึกน่าสะพรึงกลัวยิ่งมีประสิทธิผลคงจะเป็นการกล่าวที่ง่ายเกินไปกระมัง หลักการตรวจสอบประสิทธิผลในการลงโทษของเยอร์คิสเอ็นทอสันกล่าวไว้ว่าสภาพของการฝึกฝนจะราบรื่นหรือไม่ขึ้นอยู่กับระดับความเข้มของการลงโทษเมื่อการลงโทษกระโดดข้ามความเหมาะสมตรงกันข้ามกลับจะเป็นการก่อกวนทำลายพฤติกรรมความร่วมมือของผู้เรียนและเกิดประสิทธิผลในทางตรงกันข้ามกล่าวอีกอย่างก็คือการเรียนยิ่งยากการลงโทษยิ่งเบาจึงสามารถเกิดประสิทธิผลนี่คือผลจากการค้นคว้าของเยอร์คิสและ ทอดสัน C.I. Holland ได้วิจัยเกี่ยวกับเรื่องความน่าสะพรึงกลัวเขาแบ่งระดับความน่าสะพรึงกลัวออกเป็น3ระดับในการพูดถึงความน่ากลัวของฟันผุผลสรุปว่ายิ่งพูดน่ากลัวเท่าไรผู้ฟังยิ่งไม่ยอมรับ จากการค้นคว้าของพวกเขาจึงได้รู้ว่าการใช้ความรู้สึกน่าสะพรึงกลัวมากล่าวสยบคนนั้น ยังมีปัญหาต่างๆดำรงอยู่หากระดับการลงโทษหรือระดับความน่าสะพรึงกลัวมีความเข้มข้นมากเกินไปตรงกันข้ามจะทำให้ประสิทธิผลต่ำลงเบื้องหลังนั้นมีสภาวะจิตอย่างหนึ่งคือเมื่อมนุษย์เผชิญกับความน่าสะพรึงกลัวซึ่งแม้จะเป็นเพียงข่าวที่ก่อให้เกิดความไม่สบายใจอันเนื่องมาจากความรู้สึกกลัวคนผู้นั้นจะตอบสนองโดยการต่อต้าน บรรดาโฆษณาทางทีวีโฆษณาที่ทำยากที่สุดคือโฆษณาเกี่ยวกับประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุทางรถยนต์และประกันมะเร็งเพราะหากโฆษณานั้นไม่ลึกล้ำจริงจะกระตุ้นให้ผู้คนเกิดอารมณ์น่าสะพรึงกลัวต่อความตายและความเจ็บป่วยในเมื่อต้องการให้ผู้คนสมัครใจยอมรับการเกลี้ยกล่อมแต่กลับไม่สามารถทำให้พวกเขาก่อเกิดความน่าสะพรึงกลัวนับเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำได้ยาก ดังนั้นหนังสือเกี่ยวกับการอภิปรายเรื่องราวของอุบัติเหตุรถยนต์และการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่มักไม่ใช่หนังสือประเภทขายดีคงเป็นเพราะสาเหตุนี้กระมัง คำอธิบายอย่างละเอียด การข่มขู่เป็นหนึ่งในวิธีที่ใช้เพื่อควบคุมหรือกระตุ้นให้ผู้อื่น ทำตามคำสั่งหรือเป้าหมายที่ตั้งไว้โดยการสร้างความกลัวหรือความกดดันให้กับผู้รับอย่างไรก็ตามหลุมพรางสำคัญของการใช้การข่มขู่คือเมื่อความรุนแรงหรือระดับความน่ากลัวของการข่มขู่เกินกว่าที่ผู้รับจะยอมรับได้การข่มขู่นั้นกลับกลายเป็นสิ่งที่ไร้ประสิทธิผลหรือสร้างปฏิกิริยาต่อต้านแทน ปัจจัยที่ทำให้การข่มขู่ไม่มีประสิทธิผล 1. เกินขอบเขตของความสมเหตุสมผล หากการข่มขู่ดูไม่สมจริงเช่นการพูดถึงผลลัพธ์ที่รุนแรงเกินจริงคนรับสารอาจไม่เชื่อถือในคำข่มขู่ทำให้วิธีนี้ล้มเหลว 2. การต่อต้านโดยอัตโนมัติ เมื่อมนุษย์เผชิญกับความน่ากลัวระดับสูงมากสมองมักตอบสนองด้วยความปิดกั้น หรือต่อต้าน เพื่อปกป้องตัวเองทำให้ไม่เกิดความร่วมมือ 3. ความเหนื่อยล้าทางจิตใจ ความรู้สึกกลัวที่ถูกปลูกฝังอย่างต่อเนื่อง หรือรุนแรงทำให้ผู้ฟังเกิดความเหนื่อยล้าทางจิตใจ ส่งผลให้เกิดปฏิกิริยาการปฏิเสธแทนที่จะเป็นความยอมรับ หลักการสำคัญจากงานวิจัย 1. ระดับความรุนแรงกับประสิทธิผล จากการศึกษาของเยคิสและทาซันระดับความรุนแรงที่เหมาะสมของการลงโทษ หรือการข่มขู่สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดีแต่เมื่อเกินขอบเขตนี้การกระตุ้นจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ตรงกันข้าม เช่นการสร้างความไม่ร่วมมือหรือพฤติกรรมต่อต้าน 2. ความกลัวที่เกินจริงทำลายความน่าเชื่อถือ การพูดถึงผลลัพธ์ที่น่ากลัวเช่นฟันผุจนถึงขั้นเสียชีวิต ตามงานวิจัยของฮอลเลนผู้คนมักเลือกปฏิเสธ หรือเพิกเฉยต่อข้อมูลที่ได้รับแทนที่จะเชื่อและปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ตัวอย่างประกอบ ตัวอย่างหนึ่ง การสอนเด็ก หากผู้ปกครองข่มขู่ว่า ถ้าไม่ตั้งใจเรียนจะไม่ได้กินข้าวไปตลอดชีวิต เด็กจะไม่เข้าใจเพราะความข่มขู่นั้น เกินจริงทำให้คำขู่นี้ไร้ประสิทธิผล แต่ถ้าผู้ปกครองเปลี่ยนเป็น ถ้าไม่ตั้งใจเรียน เราจะไม่ไปสวนสนุกเสาร์นี้ การข่มขู่ที่เชื่อมโยงกับสิ่งที่เด็กเข้าใจได้จริงจะสร้างผลลัพธ์ที่ดีกว่า ตัวอย่าง 2 การข่มขู่ในที่ทำงาน ผู้จัดการที่พูดว่า ถ้าคุณไม่ทำยอดขายให้ได้ปีนี้คุณจะไม่มีงานอีกต่อไป อาจทำให้พนักงานรู้สึกเครียดและหมดกำลังใจ หากเปลี่ยนเป็น ถ้าเราไม่เพิ่มยอดขายเดือนนี้เราอาจไม่สามารถจ่ายโบนัสได้ ซึ่งสื่อสารในระดับที่สมเหตุสมผลกว่าอาจทำให้พนักงานรู้สึกอยากช่วยองค์กร ตัวอย่าง 3 โฆษณาประกันชีวิต โฆษณาที่แสดงภาพความเจ็บปวด หรือความตายอย่างชัดเจนเกินไปเช่นอุบัติเหตุรถยนต์รุนแรงมาก อาจทำให้ผู้ชมเปลี่ยนช่องหรือรู้สึกต่อต้านแทนที่จะสนใจซื้อประกัน หากใช้วิธีเล่าเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวที่ได้รับความช่วยเหลือจากประกันในยามลำบาก ผู้คนจะรู้สึกเชื่อมโยงและยอมรับมากกว่า หลักการนำไปใช้ 1. ปรับระดับความข่มขู่ให้เหมาะสม เลือกระดับที่สมเหตุสมผลเข้าใจง่าย และไม่เกินจริงเช่น ใช้ข้อความเตือนที่ตรงจุดแต่ไม่สร้างความกลัวจนเกินไป 2. หลีกเลี่ยงการพูดถึงผลลัพธ์รุนแรงเกินไป เน้นย้ำถึงผลลัพธ์เชิงบวกที่เกิดจากการปฏิบัติตามคำแนะนำมากกว่าการเน้นผลกระทบที่ร้ายแรงหากไม่ปฏิบัติ 3. ใช้การชักจูงทางอารมณ์เชิงบวก แทนการข่มขู่ควรสร้างความรู้สึกปลอดภัยมั่นใจ และเชื่อมั่น เพื่อกระตุ้นการยอมรับเช่น การแสดงว่าผลลัพธ์จะดีขึ้นหากร่วมมือกัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับจิตวิทยา พฤติกรรม และระบบการคิดเชิงลึก ในระดับจิตใจและสมองจากเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ กดแชร์ให้เพื่อนคุณได้ดู หากคุณชอบเรื่องราวการพัฒนาตัวเอง GIT Channel ว่าด้วยจิตวิทยา กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สั่งซื้อหนังสือได้ที่ลิงก์ใต้ Description